เราควรทำคลิปนี้ตั้งนานเลยนะแต่เพิ่งมาทำตอนนี้ ตัวนี้ถ้าพูดถึงไดโนเสาร์ทุกคนต้องรู้จักทีเร็ก ชื่อทีเร็กย่อมาจากไทแรนโนซอรัสเร็กซึ่งแปลว่ากิ้งก่าทรราช เป็นคำจากภาษากรีก โดยไทแรนโนซอรัสเร็กอาศัยอยู่ในยุคครีเทเชียสตอนปลาย ซึ่งนี่เป็นตอนปลายที่แบบปลายจริงๆอ่ะนั่นก็คือเมื่อ หกสิบแปดถึงหกสิบหก ล้านปีก่อน หรือก็คือมันอยู่ได้แค่สองล้านปีก็โดนอุกกาบาตชนตาย มันเป็นไดโนเสาร์กินเนื้อที่มีขนาดใหญ่ ค้นพบที่ตะวันตกเฉียงเหนือของทวีปอเมริกา จัดอยู่ในวงศ์ไทแรนโนซอร์ ซึ่งวงศ์นี้จะมีสิ่งที่เหมือนกันคือขนาดตัวที่ค่อนข้างใหญ่ และขาหน้าที่ที่จะไม่ค่อยใหญ่มาก โดยทีเร็กเป็นไดโนเสาร์ที่มีขนาดใหญ่ที่สุดปัจจุบันเป็นอันดับเจ็ดของโลก มันเป็นหนึ่งในไดโนเสาร์พวกสุดท้าย เกี่ยวข้องกับนกและจำพวกนักล่าอย่างนกอินทรีหรือเหยี่ยว มันเดินสองขา มีกะโหลกขนาดใหญ่ เพื่อสร้างความสมดุลมันจึงมีหางที่น้ำหนักมาก แต่กลับมีขาหน้าที่เล็กมากๆ มีกรงเล็บสองอันอยู่ที่ขาหน้า และมีสามอันอยู่ที่ขาหลัง ยาว สิบสองถึงสิบสาม เมตร สูง สี่จุดหก เมตร มีน้ำหนัก เก้าถึงสิบแปด ตัน โอเค จบแล้ว